ครับ เราก็ใช้ความพยายามนะครับ ดู เดี๋ยวให้น้องได้กินนมก่อนนะครับ เดินเร็วแท้ มาตาก แดดกันยามเช้าๆนะครับ ไปไหน มานี่ มานี่ เป็นไง เป็นได้แล้ว เริ่มดีขึ้นนะครับ นี่จะมีแผลตรงขานะครับ ก็จะเป็นแผลทั้งสองด้านนะ เพราะว่าเวลาที่น้องเดินนะครับ จะใช้ตรงนี้ลงนะครับ บาง บางครั้งนะครับนี่ ก็คือจะใช้เนี่ยทำให้เกิดเป็นแผลนะครับ ผมกำลังจะสั่งซื้อไอ้ ผมสั่งซื้อไอ้นี่ไว้นะครับ ไอ้ผ้าก๊อซนะครับ เดี๋ยวผมจะ เอามาพันขาตรงนี้นะครับ พันขา เพื่อให้ขาเขาเนี่ยตรงเนี้ย ก็คือเวลาเดินอ่ะ มัน เขาจะรับน้ำหนักไม่ได้ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวจะลองมา มาพันขาดู แล้วก็ ก็คืออันดับ อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวจะพันขา แล้วก็เดี๋ยว จะหาไอ้ ไอ้นี่มา ดามตรงขาไว้อันนี้ครับ ตรงเนี้ย ไม่ให้ ไม่ให้เขา ก็คือเขาจะรับน้ำหนักไม่ได้นะครับ ตรงเนี้ย ก็คือเวลา เวลา เวลาที่ลงน้ำหนักเนี่ย ตรงนี้จะงอนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะหา ผ้าก๊อซแล้วก็มาลอง ลองดาม ดามขาดูนะครับ แล้วทดลองดูว่าเขาจะเดินได้ปกติไหมนะครับ ก็คือ มองว่าน่าจะเป็นช่วงแรกเนาะที่ร่างกายเขายังไม่แข็งแรงนะครับ พวกกระดงกระดูกอะไรพวกเนี้ย เพราะว่า เขาน่าจะเป็นตั้งแต่ ตั้งแต่เกิดนะครับ แล้วก็ทีนี้คือ แย่งกินนมแม่ไม่ได้นะครับ ทำให้กระดูกอะไรพวกเนี้ย ไม่แข็งแรง พวกกระดูกพวกเส้นอะไรนะครับ ก็เลยเดี๋ยว จะค่อยปรับเปลี่ยน คือตอนนี้ให้น้องเขากินให้อิ่มนะครับ ให้กินให้อิ่ม ให้ร่างกายมีพลังงานเนาะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยจะ ค่อยๆปรับนะครับ ปรับ อ่า เนี่ย ตรงเนี้ย เอาตรงนี้ให้ได้ก่อนนะครับว่า อ่า ลองพันขาให้ ให้ตรงเนี้ยของขาเขาเนี่ยแข็งแรงนะครับ ผมคิดว่าน่า น่าจะเป็น น่าจะเป็นตรงเนี้ยนะครับ ให้แข็งแรงในช่วงนี้ก่อน แล้วก็ คิดว่าถ้าเขาโตไปเนาะ กระดูกอะไรแข็งแรงขึ้นเนาะ กินอาหาร ได้แล้วเนี่ย น่าจะทำให้ตรงเนี้ยเขารับน้ำหนักได้นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวค่อย ค่อยๆทดลองไป อาจต้องใช้เวลาเยอะนะครับ ต้องใช้เวลาเยอะ แต่ก็เดี๋ยวจะค่อยๆปรับแล้วก็ทดลองกันไปนะครับ เดี๋ยวจะดูผลว่ามันจะเป็นยังไงบ้างเนาะ อันนี้ก็เมื่อเช้าให้กินข้าวแล้วนะครับนี่คือท้องป่อง ให้ให้ให้เขาได้กินข้าวเยอะๆก่อนนะครับ ให้ร่างกายแข็งแรง ก็คิดว่าน่าจะดีขึ้นนะครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นช่วงเช้าเนาะช่วงเช้าอากาศเย็นนะครับที่ ที่บ้านนะครับ ลม ลมหนาวเนาะ อากาศจะเย็นๆนะครับ ช่วงนี้ ก็ยามเช้าก็จะมาเนี่ยมา ตากแดดกันนะครับ แล้วก็นู่นอันนั้นจะเป็น เอ่อ คอกด้วยกันนะครับ แต่ว่าแข็งแรงนะครับ แล้วก็โตโตกว่า แล้วก็ขี้ดื้อด้วย ชอบกัด ชอบกัดชอบข่มน้องนะครับ เป็นธรรมดาสัญชาตญาณของเขา นู้นจะเป็นหมาเพื่อนบ้านนะครับ ตัวใหญ่ ทีนี้น้องๆก็จะ ตากแดดนะครับ ยามเช้าเนี่ย ดูขาขาเขาจะสั่นนะครับ เวลาเดิน มาเนี่ยไปไหนนั่นนะ ตากแดดเหรอ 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 ท้องป่อง เนี่ยขาจะสั่นๆขี้มูกไหล ขี้มูกไหล ก็เป็นยามเช้าของน้องนะครับ อากาศเย็นนะครับ เด็กๆฝั่งนู้น ตากแดดกัน ร่างกายต้องแข็งแรง เดี๋ยวนะหาไอ้นี่ ที่ไล่มานะครับ ก็คือน้องจะมี หมัดเยอะนะครับ ที่ไล่มีสเปรย์อยู่ เดี๋ยวจะเอาสเปรย์มาพ่น เห็บจะได้หาย เห็บเอยเห็บหมัดเยอะเลยนะครับ สเปรย์จะอยู่ที่ไร่นะครับ เพราะว่าที่ไร่ก็จะมีหมาอยู่อีกสิบตัวนะครับ คอกใหม่ก็จะสี่ตัว นี่มาพ่นให้น้องหาย ดูขาน้องเป็นแผลนะครับ ตื่นแล้ว แม่มาแล้ว อีขาว อ่ะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็มาเอา ความคืบหน้าของน้อง มาฝากนะครับ โอ้กินนมได้อยู่ แย่งกินนมได้แล้วนะครับนี่ น้องก็ใช้ความพยายามนะครับ ดู พี่ เอามือตบไม่ให้น้องกิน ดูดีนะอีขาวมึงอะ กินนมแม่ แย่งกินนม อย่าเพิ่งขยับ มีนมไหมเนี่ย ดูดีๆครับ อืม ดีๆดีสิ เปลี่ยนเต้าแล้วนะครับ เหมือนน้ำนมไม่ออกนะ น้อง ตัวก็พยายาม มือตบนะครับ สองตัวนั้นแข็งแรงนะครับ มีน้องคนเดียวไม่แข็งแรง เดี๋ยวให้น้องได้กินนมก่อนนะครับ นมไม่ออกมากนี่สามเต้าแล้วสลับมันดูด ไปไหน เราก็แย่งเขาไม่ได้นะดู ครับ อยู่ดีๆ ก็คือก็คือน้องยืนไม่ถึงนะครับ ยืนไม่ถึง ดูตัวอื่นเขา เขย่ง ดูดนมได้นู่น แต่น้องเขย่งเขย่งไม่ถึงนะครับ เอาตัวเล็กกับเพื่อนดู นั่งกินนม ครับก็เป็นยามเช้าๆนะครับ ก็อยู่ในช่วงของเดือน ธันวาคมนะครับแล้วก็ อยู่ในช่วงหน้าหนาวนะครับก็มีอากาศเย็นๆนะครับ ก็ปกติแล้วนะครับเช้าๆนะครับ เด็กน้อยนะครับก็จะพากันมา นอนนะครับ อาบแดดนะครับยามเช้าๆนะครับที่อากาศเย็นๆแบบนี้นะครับ ก็จะได้ไออุ่นจากแสงอาทิตย์เนาะ ก็จะทำให้อุ่นขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของหน้าหนาวอยู่นะครับก็ ยามกลางคืนนะครับยามกลางคืนแล้วก็ยามเช้าๆแบบนี้นะครับก็คือจะอากาศเย็นมากเลยนะครับ อากาศเย็นมากเด็กก็จะมา อาบแดด หาความอบอุ่นกันนะครับในยามเช้าๆนะครับน้องพิการก็จะออกมาด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ได้ตั้งชื่อให้น้องแล้วนะครับว่าน้องมานะนะครับ ก็คือมีความเพียรเนาะมีความเพียรมีความพยายามที่จะมีชีวิตอยู่นะครับ ก็ให้ตั้งชื่อว่าน้องมานะนะครับ โอ้แม่แสบ หนีแล้วนะครับไม่ให้กินนมแล้วนะครับน้องวิ่งตามคนอื่นไปไม่ได้นะครับ คนอื่นวิ่งตามแม่ไป หากินนมต่อนะครับแต่น้องวิ่งไม่ทันเขานะครับก็ได้แต่ต่อแต่ต่อแต่ไปนะครับ ก็นี่แหละครับเป็นเหตุผลที่ทำให้น้องไม่แข็งแรงนะครับก็คือจะไม่ได้กินนมเหมือน พี่น้องตัวอื่นๆนะครับ น้องวิ่งตามไม่ได้นะครับแล้วก็เวลากินนะครับก็คือน้องจะเขย่งเขย่ง เขย่งเท้าเนาะไม่ไม่ถึงเต้านมเนาะยังไม่เหมือนตัวอื่นนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่แม่ยืนแบบนี้นะครับน้องก็จะกินนมไม่ถึง ก็จะแย่งกินนมตัวอื่นนะไม่ได้นะครับ แล้วเวลาคือคือตอนนี้ แม่ขาวเนาะเวลาที่ เอ่อ เหมือนเขาจะไม่ได้มีน้ำนมเยอะแล้วเนาะเพราะว่าลูกโตแล้วนะครับทีนี้คือเวลาที่น้ำนมหมดแล้วคืออ่าลูกกัดเต้านะครับดูดเต้าทำให้เจ็บแบบนี้แม่เขาก็จะวิ่งหนี ทีนี้น้องก็จะ ตามไปกินนมไม่ได้เหมือนตัวอื่นครับตัวอื่นก็จะวิ่งตามแม่นะตื้อแม่จะกินนมเนาะตอนน้องอาจจะจะวิ่งตามไม่ทันนะครับ ก็ได้แต่ต่อแต่แต่อยู่ตรงนี้แหละครับก็คือถ้าแม่ไม่นอนให้กินนมหรือว่าไม่หยุดให้กินนมอะไรแบบนี้น้องก็จะ ไม่มีโอกาสที่จะได้กินนมอิ่มเหมือนพี่น้องคนอื่นๆนะครับ ก็สงสารน้องนะครับก็ช่วยดูแลกันไปนะครับ ดูแลน้องไปคือตอนนี้ก็ ขอให้น้องน่ะกินอิ่มนะครับแล้วก็ร่างกายแข็งแรงแล้วก็พร้อมเนาะพร้อม ก็คอยดูอาการแต่ละอย่างแต่ละวันไปนะครับ เดี๋ยวผ้าก๊อซมาเดี๋ยวผมจะเริ่มพันขาให้น้องนะครับ ตอนนี้สั่งซื้อผ้าก๊อซไปเป็นอาทิตย์แล้วนะครับแต่ว่า เหมือนทางร้านยังไม่ส่งมาให้เลยนะครับเช็คดูแล้วก็ ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ก็เลยวันวันนี้นะครับก็เลยสั่งอีกเจ้าหนึ่งไปนะครับให้ ให้เขาส่งมาเนาะ ก็ ถ้ามาก็จะลองพันนะครับก็น่าจะได้ใช้ ทั้งสองนะครับ ก็เลยไม่ได้ไม่ได้สั่งยกเลิกไปนะครับ ก็หลังจากที่กินนมแม่ไปแล้วเนาะ เนี่ยก็จะถึงเวลา ถึงเวลาพักผ่อนเวลานอนของน้องนะครับ อืมก็คือเมื่อเช้าเนี่ยผม ตื่นเช้ามานะครับ ผมมาดูน้องนะครับดูท้องหย่อนๆนะครับ ผมก็เลยให้กินข้าวไปก่อนเพื่อนนะครับ ก็ กลัวน้องจะแย่งตัวอื่นไม่ได้นะครับ ก็ จะมาให้น้องกินข้าวก่อน ให้ ให้น้องกินก่อนเพื่อนนะครับ แล้วก็อยู่ในสายตาเราเนาะให้ให้น้องอิ่มก่อนนะครับ ให้ ให้อิ่มแล้วถึงให้ตัวอื่นนะมากิน เพราะว่า ก็คือถ้าให้น้องไปแย่งตัวอื่นนะน้องแย่งไม่ได้หรอกครับ ก็เลยใช้วิธีนี้เอานะครับ คือให้ให้น้องได้กินก่อนนะครับ ทีนี้ก็กินข้าวเสร็จแล้วก็ได้กินนมแม่ไปด้วยเนาะตอนนี้ก็น่าจะเริ่มเพลียแล้วนะครับ ก็ถึงเวลางีบถึงเวลาพักผ่อนของน้องนะครับ ก็ดูแข็งแรงขึ้นขึ้นกว่าช่วงวันแรกๆแล้วนะครับ ก็พากันกินอิ่มนะครับ ก็พากันนอนทั้งคู่ นอนทั้งฝูงทั้งคอกแล้วนะครับ ตอนนี้ ยิ่งอากาศเย็นๆแบบนี้ด้วยเนาะอากาศเย็นแล้วก็ได้มานอนตากแดดแบบนี้นะครับ ได้อุ่นๆยามเช้าเนาะเพราะว่าอากาศเย็นมากเลยนะครับ เย็น นะครับที่ชายแดนนะครับ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้มากๆครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมช่องไทยบ้านสาระวิถี ให้ฝากให้ฝาก ฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องมานะด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอา เรื่องราวของน้องเนี่ยมาเล่า เรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ